คือที่ผ่านมาก็จะมีปัญหาเป็นเรื่องฐานะค่ะ ครั้งแรกที่บ้านทางนู้นน่ะไม่ได้ให้การยอมรับเรา ครั้งนี้หนูก็คิดว่าหนูจะเลือกคนที่มีฐานะใกล้เคียงกับเรา
อืม
แต่ประเด็นก็เกิดขึ้นคือแม่ฝั่งผู้ชายเขาก็บอกว่าผู้ชายเป็นลูกคนแรกของตระกูล ทุกคนเป็นห่วง
เขาคิดว่าเราไปเกาะลูกชายเขาเปล่าคะ
ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นปัญหาที่แบบทำไมหนูยังเจออีก
สวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีที่ได้เจอกัน
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ <chuckles> ตื่นเต้นไหมคะเนี่ย
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
<chuckles>
มีอะไรอยากเล่าให้พวกพี่ฟัง
ค่ะ
ก็ต้องเล่าเริ่มแรกก่อนเลยว่าหนูก็เป็นผู้หญิงธรรมดาทั่วไปอะค่ะ ที่ทุกคนอะมองว่าประสบความสำเร็จแทบทุกด้านทั้งเรื่องการเรียนการงาน
อืม ค่ะ
แล้วก็ดูแลที่บ้านได้เป็นอย่างดี แต่ว่ามีอยู่เรื่องนึงที่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยก็คือเรื่องความรักอะค่ะ
อืมทำไมคะเกิดอะไรขึ้น
คือที่ผ่านมาก็จะมีปัญหาเดิมๆที่เจอก็คือเป็นเรื่องของครอบครัวผู้ชายที่ไม่ได้ให้การยอมรับเรา
อืม
ก็ตั้งแต่เริ่มไปตั้งแต่อายุ 27 ก็จะมีช่วงตอนนั้นหนูก็ยอมรับว่าโอเค ที่บ้านทางนู้นน่ะเขาแบบมีฐานะร่ำรวย
ค่ะ
อาจจะยังไม่ยอมรับเราเพราะว่าตอนนั้นเรายังเด็ก แต่พอตอนนี้ปัจจุบันหนูคิดว่าหนูทำได้ดี แล้วก็ปัญหาตรงนี้มันน่าจะหมดไปแล้ว แต่มันก็ยังเกิดขึ้นอีกค่ะ
อืม พี่ถามได้ไหมคะว่าครอบครัวทางบ้านแฟนเขาไม่ยอมรับอะไรในตัวเราเหรอคะ
ค่ะ ครั้งแรกคือน่าจะเป็นเรื่องฐานะค่ะ เพราะว่าฝั่งนู้นประกอบเป็นเจ้าของธุรกิจ
อืม อืม
ทางที่บ้านน่ะเขาน่าจะอยากได้ลูกหลานที่เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยกัน
อืมค่ะ
ที่ส่งเสริมกันมากกว่า
ค่ะเพราะฉะนั้นที่น้องบอกว่าก็ได้พยายามแก้ไขปรับปรุงก็คือ
ค่ะ
เราก็พยายามจะแบบทำมาหากินทำงานฉีกตัวเองจนขึ้นมาถึงแบบถึงตรงหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หลังจากวันนั้นก็คือหนูก็ตัดสินใจเรียนต่อเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
แล้วก็จนมาเปิดบริษัททำธุรกิจเองก็ประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งล่ะ
ค่ะ
ซึ่งความรักครั้งนี้หนูก็คิดว่าหนูจะเลือกคนที่มีฐานะใกล้เคียงกับเรา คือขอแค่นี้เลย
ค่ะ
เรื่องหน้าตาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยตัดไป
แล้วมาเจอไหมคะ
ก็เจอคนหนึ่งที่คิดว่าอยู่สายอาชีพเดียวกันแล้วน่าจะเข้าใจกันค่ะ
ค่ะ อืม
แรกๆก็คือก็ดีค่ะ ดีหมดเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เรียนรู้กัน
ค่ะ
จนมาถึงช่วงที่มาคบกันจริงจัง คือแน่นอนนะคะ เราเป็นคนตรงๆ เราก็จะถามเขาก่อนว่า คือที่คบอะจริงจังถึงแต่งงานไหม เพราะว่าเราอะอยากมีครอบครัว
อืม
อยากคบใครที่แบบไม่อยากเสียเวลาแล้ว
ค่ะ
เขาก็บอกว่าโอเค คือเขาอยากมีมานานแล้ว เพราะเขาอายุเยอะกว่าเราแล้ว
อือฮึ
มันถึงวัยที่ทุกคนถามเขา
ค่ะ
หมดเลย เขาก็อยากมี แล้วก็ เพิ่งได้เข้าไปเรียนรู้กันช่วงที่โควิด เข้าไปเรียนรู้กับทางบ้านเขามากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
สรุปก็คือเหมือนที่บ้านทางคุณแม่เขาอะค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะ ถามเกี่ยวกับเราเรื่องงานเราแบบละเอียดมากอะค่ะ ว่ามีงานไหม
อืม
ซึ่งตอนโควิดอะหนูได้ชี้แจงผู้ชายไปแล้วว่าหนูได้ plan มาแล้วว่ายังไงมันกระทบแน่ เราในฐานะเจ้าของธุรกิจอะเราสามารถที่จะเบรกไม่รับงานได้6 เดือน
ค่ะ
อยู่แบบสบายๆเลยที่
อืม
ไม่ต้องกังวลอะไร แต่ประเด็นก็เกิดขึ้นคือแม่ฝั่งผู้ชายก็ถามว่า
ค่ะ
กลางวันอยู่แต่บ้าน ไม่ออกไปทำงานหรอ
อืม
แล้วทำไมบางครั้งอะค่ะตอนเย็นหนูต้องออกไปงานสังคมกับลูกค้า
ค่ะ
กับผู้หลักผู้ใหญ่ เขาก็จะไม่เข้าใจเขาก็บอกว่าทำไมกลางวันอยู่บ้านแล้วกลางคืนแต่งตัวออกจากบ้าน
อืม
ซึ่งเราก็พยายามชี้แจงว่า คือมันเป็นงานที่เจ้าของบริษัทต้องไปเอง
ค่ะ
แล้วที่เราอยู่บ้านเพราะว่ามันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดด้วย เราเองก็ต้องเก็บตัว แล้วผู้ชายก็อยากให้เราไปอยู่บ้านเขา
แล้วฝั่งผู้ชายไม่ปกป้องเราบ้างเหรอคะเช่นเป็นคนสื่อสารกับทางบ้านเขาเองว่าเดี๋ยวก่อนแม่งานแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะงานบางงานไม่ได้แปลว่าจะต้องเข้าทำงาน8 โมงเช้าออก5 โมงเย็นแล้วจบ
ค่ะ
แล้วฝ่ายชายได้มีโอกาสในการปกป้องเราหรือว่าทำให้คุณพ่อคุณแม่เขาเข้าใจในตัวเรามากขึ้นไหมคะ
หนูก็ถามไปนะคะ แล้วทีนี้สิ่งที่ผู้ชายตอบก็คือเราก็มีงานทำของเรา ไม่ได้แบบรบกวนอะไรผู้ชายเลย
อืม ค่ะ
ผู้ชายก็ตอบแบบประมาณห้วนๆเพราะว่าเขาเป็นคนนิ่งๆ
ค่ะ
มันมีปัญหาระหว่าง หนูกับผู้ชายด้วยค่ะอย่างเช่นมีปัญหาเรื่องสรรพากรเข้ามาตรวจสอบบริษัทรอบนั้น
อืม ค่ะ
ผู้ชายก็ออกตัวหนีก่อนทั้งๆที่เรายังไม่ได้แบบขอความช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเขามาออกตัวว่ายังไงคะ
ก็ออกตัวเรื่องเงินว่าเขาไม่มีช่วยนะ
เดี๋ยวนะยังเรายังไม่ทันขอเลย
ยังค่ะเราแค่แบบ
แต่เขาออกตัวก่อน
งึมงำนิดนึงว่าโหจะมีไหมเพราะว่าค่าปรับเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ยังมีปัญหาอีกอะค่ะ
อืม
ว่าคุณแม่เขาที่อยู่บ้านข้างๆอะค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่มาทานข้าวด้วยเริ่มไม่เข้ามาทักทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หมายถึงว่าอยู่ๆคุณแม่เขาก็แสดงอาการไม่ค่อยพอใจเราขึ้นมา
ใช่ค่ะ เราก็อึดอัดเพราะเราไปอยู่ตรงนั้นได้สักพัก
อืม
อืม
คือถ้าพี่ลองพยายามเดาเหมือนกับคุณแม่เขาคิดว่าเราไปเกาะลูกชายเขาเปล่าคะ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นปัญหาที่แบบ ทำไมหนูยังเจออีก
แล้วสุดท้ายความสัมพันธ์ครั้งนั้นมันจบลงยังไงคะ
จบลงที่ว่าเอาพวงมาลัยเข้าไปไหว้คุณแม่เขา
ค่ะ
บอกว่า หนูยอมแพ้นะ
เหรอ
หนูยอมแพ้แล้ว
อะไรที่ทำให้หนูเดินไปถึงจุดที่รู้สึกว่าต้องเดินออกมาจากครอบครัวนี้
อา
ก็รู้สึกว่า คุณแม่เขาก็ไม่เข้าใจ แล้วผู้ชายเขาก็ไม่ช่วยเหลือเรา แล้วก็บางอย่างที่ไม่ใช่เรื่องเงิน เขาก็ยังบอกว่าเขาไม่กล้าช่วย เพราะว่ากลัวแม่ว่า
ค่ะแล้วไปบอกคุณแม่ว่าไงคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าหนูยอมแพ้แล้วค่ะ แล้วหนูก็ไม่สบายใจมากเลยที่คุณแม่อะกับลูกของเขาอาจจะผิดใจกันเพราะหนูด้วยหรือเปล่า แล้วตัวหนูเองก็เป็นผู้หญิง หนูก็ไม่ได้จะเข้ามาที่จะต้องให้ผู้ชายเลี้ยงหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกไปว่าเราก็มีรายได้ที่สบายๆอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้อง
อืม
แล้วคุณแม่เขาว่าไงคะ
รบกวนเลย เขาก็บอกว่า ผู้ชายอะเป็นลูกคนแรกของตระกูล
ค่ะ
แล้วทุกคนเป็นห่วง
แต่แสดงว่าการที่เราเอาพวงมาลัยเข้าไปตอนแรกพี่คิดว่าเฮ้ยเราอาจจะแปลเจตนาคุณแม่ผิดก็ได้นะแต่กลายเป็นว่าพอหนูเข้าไปชิงสารภาพว่าแม่คะหนูไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่แสดงว่าแม่เขาคิดอย่างนั้นจริงๆด้วย
ค่ะ
แล้วเขามีการยื้อบ้างไหมคะว่าเฮ้ยหนูแต่ไม่เป็นไรนะวันนี้แม่เข้าใจแล้ว
ก็เขาก็ออกตัวว่า คือเขาตั้งใจให้ลูกชายเขามีครอบครัวเป็นของตัวเอง คือว่าอยู่กับครอบครัว
ค่ะ
ทุกอย่างเป็นของแม่หมดเลย
อื
หนูก็เลยเกริ่นไปต่อว่าที่หนูมาอยู่หนูก็ช่วยแชร์ค่าน้ำค่าไฟนะคะ
ม ค่ะ
แต่ว่าผู้ชายเขา
ค่ะ
ไม่รับเอง
ตอนเนี้ยพี่เพิ่งได้เห็นครอบครัวอย่างที่หนูเจอเนี่ย
ค่ะ
เราคุยกันถึงเรื่องเงินจนกระทั่งรู้สึกว่าเหมือนกลัวการถูกเอาเปรียบจนเริ่มเหมือนเอาเปรียบอะ
ค่ะ
คือพี่รู้สึกว่าความรักเรื่องเงินแบบมันมีความจำเป็นไหมมันมีความจำเป็นแต่เหมือนกับครอบครัวที่หนูเจอมาในแต่ละครั้งแต่ละครั้งหนูให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จังเลยอะ
มันเหมือนกับเรากำลังมองถึงว่าที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องเงินในส่วนอื่นของการใช้ชีวิตร่วมกันความรักกันเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยเป็นไงบ้าง
ก็ดูแลซึ่งกันและกันน่ะค่ะ ก็คือ
เขาก็รักเรา
เขาบอกว่าเขารักเรา
มากแค่ไหนยังไงเขาแสดงออกยังไงบ้าง
ค่ะ ก็เขาก็พยายามใส่ใจเราในเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเราก็มีคอนโดของเราคอนโดของเรากระดาษทิชชู่หมดเขาก็พยายามสังเกตว่าของตรงไหนหมดเขาก็ซื้อมาให้เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
คือถ้าเป็นผู้หญิงที่แบบอย่างหนูเจอหนูก็แค่เนี้ยหนูก็ดีใจมากหนูคิดว่ามันอาจจะเป็นความรักที่หนูไม่เคยเจอผู้ชายหลายๆคนเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของหนูอะค่ะ
มันเป็นไปได้ไหมเพราะว่าหนึ่งหนูโหยหาการมีครอบครัวจนกระทั่งบางเรื่องหนูรู้สึกว่าหยวนได้ก็หยวนหรือเราจะเป็นคนที่ชื่นใจกับอะไรง่ายๆเพียงเพราะว่าอย่างน้อยมีคนเนี้ยเราก็จะได้ใช้ชีวิตครอบครัวสักทีหรือแม้แต่อันนึงนะถ้าคิดถึงการที่เป็นคุณแม่ตามปกติเลยเวลาลูกชายมีแฟนพี่ว่าเขาสามารถคิดได้ค่ะว่าไหนขอดูหน่อยซิจะมาเกาะลูกฉันหรือเปล่า
ค่ะ
จะมีลูกสาวหรือลูกชาย ทุกคนก็คิด คือมันไม่ใช่แค่เป็นคิดว่าเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องหลักนะคะ แต่หนึ่งในบรรดาหลาย ๆ ข้อในการคัดกรองสะใภ้และเขย ก็ต้องมีข้อนี้เหมือนกันว่า เอ๊ะจะให้ลูกฉันทำงานฝ่ายเดียว แล้วเธอล่ะกระตือรือร้นแค่ไหน แต่ทั้งหมดถ้าเราไม่คิดว่ามันคือปัญหาใหญ่ เรื่องแบบนี้เวลามันจะบอกค่ะ เวลามันจะบอกให้ได้ว่า ไม่ดูสิเขาก็ขยันทำมาหากินจะตาย และคนที่ต้องมีส่วนช่วยมากๆในการที่จะต้องทำพิสูจน์ตัวเราคือคนกลาง จริงๆเรื่องแบบนี้พิสูจน์กันง่ายจะตายน้อง ดูเวลาก็รู้ ใช้เวลากันไป ทุกคนคิดแบบนี้เหมือนกันหมดไหนมาเกาะลูกฉันหรือเปล่า แต่พอมาใช้เวลาสักพักหนึ่งเราจะเห็นว่าสะใภ้ขยันเนาะ สะใภ้นั่นหรือแบบคุณแม่คะ อันนี้หนูซื้อมาฝาก คือเราสามารถแสดงออกซึ่งอาการอย่างหนึ่ง หนึ่งกตัญญูด้วยต่อแม่แฟน สองคือ แม่เห็นไหมว่าหนูมีน้ำใจและนี่คือเงินหนู คือมันมีวิธีการในการที่จะพิสูจน์ตัวเรา คือจะไม่อยากให้รู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่คุณแม่คิดกับเราแบบนี้ จะต้องเป็นเรื่องแห่งความเจ็บปวด ทำไมเหรอตัวฉันทำไมอยู่กับใครต้องคิดว่าฉันต้องมาเกาะเขาเสมอ
บางทีมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นปมในใจเราอันนึง
อืม
ซึ่งถามว่าวิธีแก้ปมตรงนั้นน่ะพี่ว่ามันอาจจะไปแก้ที่คนอื่นไม่ได้บางทีอาจจะแก้ด้วยวิธีคิดของเราเองอะค่ะสมมติเราตีประเด็นไปเลยว่าแม่ทุกคนรักลูกหมดอะยิ่งเป็นแม่ที่เมื่อกี้บอกเขามีบ้านให้ลูกมีทุกอย่างให้ลูกแม่ทุกคนจะคิดเหมือนกันหมดว่าคัดกรองคนนี้เข้ามาอยู่กับลูกฉันแต่ว่าบังเอิญมันมีบางปมบางจุดที่เราอะเคยเจ็บมาอยู่แล้วเรื่องเงินทองเนาะงั้นเวลาเขาจะพูดอะไรมาพี่อาจรู้สึกว่าเหมือนเราก็พยายามจะลากดึงไปที่ไอ้ปมนี้ของเราอะซึ่งบางทีอย่างที่บอกค่ะว่าเมื่อกี้อันนี้พี่ก็วิเคราะห์จากที่น้องเล่าให้ฟังอะนะคะว่าบางทีพ่อแม่เขารู้สึกอย่างนี้ถามอย่างนี้ก็แค่ตอบไปตามความเป็นจริง
อืม อืม อืม
เนาะกับคนกลางที่ก็ต้องช่วยกันแต่บางทีพอเราสมมติว่าคุณแม่คะหนูก็เคยนะคะที่จะแบบจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะแต่ว่าพี่รู้สึกว่ามันเลยกลายเป็นการตั้งป้อมหรือตั้งประเด็นเพื่อจะว่ากันในเรื่องเงินทองอย่างเดียวและเอาจริงๆนะคะเงินทองเป็นเรื่องละเอียดอ่อน <coughs> พี่ว่าบางทีการพูดอะไรออกไปด้วยอย่างเงี้ยตรงๆมันระคายหัวใจอะมัน
อืม
บางทีมันอาจจะต้องลองปรับวิธีคิดของเรานิดนึงว่าแบบอ๋อเหรอคะคุณแม่แบบคุณแม่เป็นห่วงลูกคุณแม่ใช่ไหมคุณแม่รักลูกคุณแม่ใช่ไหมหนูก็รักลูกคุณแม่เหมือนกัน
อืม
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะหนูก็จะดูแลกันและกันเป็นอย่างดีแล้วก็ใช้ชีวิตไปตามวิถีที่มันควรจะเป็นเพื่อให้เวลามันเป็นตัวพิสูจน์
ค่ะ อืม
พี่ว่าเรื่องที่น้องกำลังจะพิสูจน์อยู่เนี้ยไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไรเลยนะคะถ้าน้องมีงานมีการทำตั้งใจทำงานมีเงินแล้วดูแลตัวเองได้เนี่ยมันเห็นได้ภายในเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงโควิดที่มันอาจจะมีปัญหาแทรกซ้อนเข้ามาหน่อยนึงแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องซับซ้อนที่แบบถึงขนาดว่าเขามองเห็นไม่ได้เพียงแต่ว่าเราอาจจะแบบใจร้อนเกินไปนิดนึงหรือเปล่าในการที่จะตัดสินเลยว่าอีกแล้วมาอีกแล้วปัญหาเดิมมาอีกแล้วอะไรเงี้ย
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการแบบเอาพวงมาลัยไปคือเอาพวงมาลัยไปไหว้พี่โอเคนะแต่ประโยคที่น้องเริ่มต้นว่าหนูยอมแพ้ค่ะคุณแม่เนี่ย อันนี้พี่รู้สึกว่าถ้าพี่เป็นเอาเรียกอะไรแม่สามีพี่ได้แอบรู้สึกว่าอะไรเธอมาเอาแพ้เอาชนะอะไรกัน
แม่สามี เธอตั้งป้อมอยู่แล้วอืมค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
งั้น
อืม
พี่ก็เลยแอบรู้สึกนะอันนี้วิเคราะห์จากที่ถูกเล่ามาเนะว่ามันอาจจะมีอะไรบางปมบางอย่างที่มันอาจจะทำให้
ค่ะ
เราเองก็ไม่เข้าใจแล้วทางเขาก็ไม่เข้าใจมันก็เลยไปสู่แบบจุดจบที่ไม่ค่อยดี
แต่เพียงแต่พี่แค่รู้สึกว่า จากปัญหานี้ถึงขั้นเราแยกย้ายกับแฟนเราเลยเหรอคะ
แล้วตอนหลังหนูก็โทรไปถาม
ค่ะ
ผู้ชายว่าแม่บอกว่าผู้หญิงเขามาบอกลาถึงบ้านแล้ว
อืม
ยังจะต้อง กลับไปคุยกับเขาอีกเหรอ
อืมค่ะ
แล้วผู้ชายก็ค่อยๆ หายไปค่ะ
พี่ว่ามันมีความเคลื่อนอะไรบางอย่างของการสื่อสาร เพราะโดยประโยคที่หนูสื่อสารไปอย่างที่บอกอ่ะหนูยอมแพ้กับคุณแม่เนี่ยแม่ก็ตีความได้นะว่าในสุดอ๋อเธอกำลังจะบอกลาเหรอซึ่งพี่ก็ไม่ชัดเจนเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเราตั้งใจอะไรในการพูดสิ่งนี้ออกไป
ค่ะ
เพราะว่ามันฟังดูไม่ดีนะคะฟังดูมันเหมือนแบบจะดีแต่คำว่าหนูยอมแพ้คุณแม่แล้วค่ะเนี่ยโอ้โหพี่ว่ามันแบบแอทแทกใจคุณแม่
อืม เหมือนกับเราแข่งกันอยู่ในที อืม ค่ะ
หนักเหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยไม่แปลกใจถ้าคุณแม่จะบอกกับลูกชายว่าผู้หญิงเขาพูดอย่างนี้แล้วแกยังจะไปง้อเขาอีกเลยเนี่ย
อืม
มันเหมือนบางทีเราอาจจะแบบ คิดเยอะไป หรือยึดติด กับสิ่งใดๆก็ตามที่เราเคยเจอมามากเกินไป หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้ความรักของเรามันไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่หนูตั้งใจสักทีนึงสมมติว่าเราลองเปลี่ยนวิธีคิดใหม่เนาะไม่ได้คิดว่าทุกอย่างเป็นปัญหาใหญ่ อย่างที่พี่อ้อยว่าถามมาตอบไปอ่ะ
อืม
เอ๊ะทำไม ไม่ออกจากบ้านไปทำงานอ๋อช่วงโควิดค่ะคุณแม่ ตอนนี้โควิดใครๆก็ต้องอยู่บ้านทั้งนั้นแหละเอาแล้วไม่ออกจากบ้านกลางคืนอ๋อตอนกลางคืนมันมีอันนี้ค่ะจำเป็นต้องไป
อืม
จบ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากไปกว่านั้นผู้ใหญ่ถามเด็กเราไปอยู่ในบ้านเขาเราก็แค่ตอบเขาไป
อืม อืม
แล้วแก้ปัญหาแบบนี้ค่ะน้องเวลามีปัญหาอะไรน้องอย่าไปคิด เยอะไป
ไม่ได้บอกว่าที่ผ่านมาหนูผิดนะแต่อีกมุมหนึ่งพี่กำลังมองว่าฝ่ายชายเองพี่ก็เริ่มไม่ค่อยมั่นใจว่าเรารักกันมากพอจะเดินต่อจริงหรือเปล่าอันนั้นอีกส่วนหนึ่ง เพราะพี่อ้อยเคยเห็นคนเยอะมากค่ะที่พ่อแม่เขาไม่ชอบ แฟนที่เราเลือก แต่ผู้ชายดิ้นสุดฤทธิ์ ที่จะบอกว่าโอ๊ยแม่ไม่ใช่อย่างนั้นคือเขาต้องต่อสู้เพื่อเราด้วยส่วนหนึ่งเพราะยังก็ตามเขาคือครอบครัวเดียวกันถูกไหมคะและยิ่งมาประกอบกับหนูเองแต่เป็นคนคิดมากจากสิ่งที่ได้รับการถามมา
ค่ะ
และอย่างที่บอกค่ะลากเอาความรักครั้งก่อนมาว่าทำไมคิดว่าฉันจะมาแย่ง เงินของลูกเธออีกแล้วนะ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างดูปรับเหมาะพอดีไปหมดเลยกับการที่เราไม่สามารถเดินหน้า เดินต่อไปไปสู่ความรักที่ประสบความสำเร็จได้แต่ไม่ได้แปลว่าชีวิตหนูช่างอาภัพจังเลย มันแล้วแต่มุมมองค่ะบางคนอกหักแล้วอกหักอีกอกหักแล้วอกหักอีกแล้วมองกับตัวเองว่า เฮ้ยอกหักกี่ครั้งฉันรอดได้ทุกทีเลยอะฉันเจ๋งเหมือนกันว่ะและหนูควรภาคภูมิใจเพราะหนูเป็นผู้หญิงที่สามารถหาเงินเลี้ยงดูตัวเองได้ ไม่ได้แปลว่าต้องหาสามีสักคนให้สามีเลี้ยงด้วย นี่คือเรื่องของความน่าภาคภูมิใจ แต่หนูกำลังมานั่งรู้สึกตัวเองด้อยตรงที่ทำไมจะมีแฟนสักทีทุกคนต้องหาว่าฉันไปเกาะผู้ชายกิน หรือแม้แต่ถ้าเกิดบังเอิญว่าคุณแม่เขาจะถามอะไรขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง ตอบอย่างภาคภูมิใจ เพราะหนูหาเองนี่ อ๋อหนูทำงานค่ะแม่คะเป็นนักธุรกิจช่วงโควิดเหนื่อยหน่อย แต่หนูว่าหนูขยันพอเดี๋ยวหนูก็รอด ตอบแค่นั้น รู้สึกเท่าที่เห็น ไม่ต้องรู้สึกมากกว่าที่เห็น หลาย ๆ ครั้งถ้าถูกดูถูกต้องทำในสิ่งที่ถูกให้เขาดู เพราะพี่อ้อยเชื่อว่าการที่คุณแม่ถามแบบนั้นแล้วหนูรู้สึกว่าอ้าวมาหาว่าฉันไปเกาะลูกเขากินเนี่ย หนูรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนการดูถูกใช่ไหม ใช่ปะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นหนูต้องทำในสิ่งที่ถูกให้ดู
จริงจริงแล้วมันเป็นเรื่องวิธีคิดนะคะ อย่างที่น้องขึ้นต้นเมื่อกี้น้องบอกว่าน้องก็ดูเป็นผู้หญิงที่
ค่ะ
perfect ทุกอย่างเนาะ
อืม
จริงๆถ้าพี่นั่งอยู่ตรงนี้พี่ก็จะเห็นสวยก็สวยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ทำมาหากินได้เลี้ยงตัว่เองได้คือประสบความสำเร็จในชีวิตได้ประมาณหนึ่งที่ว่าเฮ้ยนี่แหละคือเราเป็นเราแบบนี้
ใช อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราสมมติว่าเราคิดว่า ฉันยังพร่องอยู่ ฉันจะต้องหาวิธีเติมเต็มด้วยการหาใครสักคนหนึ่งมาเป็นคู่แต่งงานแล้วมีลูกให้ได้ฉันถึงจะเต็ม น้องจะพร่องทันที
อืม
แต่ถ้าน้องบอกว่าเนี่ยวันนี้ฉันเต็มอยู่ด้วยตัวฉันเอง ถ้าวันข้างหน้าเจอใครสักคนหนึ่งเข้ามา มาช่วยทำให้ชีวิตฉันมันมีความสุขขึ้นดีขึ้น ก็ดีขึ้น แต่ถ้าไม่เจอใคร วันนี้ฉันก็เติมเต็มได้ด้วยตัวฉันเอง มันต้องเริ่มต้นจากวิธีคิดแบบนี้ก่อนนะคะ
อืม ค่ะ นะ อยากให้ภูมิใจในตัวเอง นะคะ ไม่แน่อนาคตหนูมีลูกนะ เวลาลูกมีแฟนอะ หนูก็แอบเช็คก่อนอยู่ดีอะ เดี๋ยว โอเคไหมนะ
หนูก็ต้องคิดเหมือนกันแหละเอ๊ะคนนี้จะมายังไงกับลูกฉัน
ถูก เออ
แม่ทุกคนเป็นแบบนี้หมด แค่นั้นเอง
นะคะ
ความรักเรื่องนี้มันจบไป3 เดือนที่แล้ว
ค่ะ
แล้วทุกวันเนี้ย แม้ว่ากระทั่งหนูกินอะไรหนูก็ยังคิดถึงเขาอยู่
อืม
ก่อนจะนอนหนูก็ดูนาฬิกา หนูเจ็บปวดทุกครั้งที่จะต้องนอนเวลาเดิมกับ อดีตที่เคยผ่านมา หนูจะไม่อยากตื่น
อืม
แต่เช้าทุกวันเวลาเดิมที่กับคนเก่าที่ผ่านมาหนูไม่อยากเจอ
อืม
แต่หนูก็ยังคิดถึงเขา
ค่ะ
แล้วหนูควรจะกลับไปหาเขาเพื่อทำความเข้าใจดีไหมคะหรือว่า
ตอนนี้พี่ไม่รู้ว่ามันคือความไม่เข้าใจจริงหรือเปล่า หรือคือความไม่มีใจอะ ถ้าพี่พูดตรงๆ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเขามีใจ ต่อให้หนูไม่พยายามจะกลับไป เขาก็ต้องทุรนทุรายที่จะมีหนูด้วยส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหนูมีความคลางแคลงใจ จะลองโทรหา ลองคุยเธอเป็นไงโอเคหรือเปล่า เออเธอโอเคไหมแค่เนี้ยหนูก็จะพอรู้แล้วแหละว่าเสียงตรงนั้นมีความสุขอยู่ หรือเขาพยายามจะเรียกร้องโหยหาทุรนทุรายไหม ค่อยตัดสินใจอีกทีก็ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราค้นพบแล้วว่าการที่เราพยายามจะโทรกลับไป เขาดูวางเฉยมาก ก็โอเค ถือว่าหมดเวลาของเราแล้ว แล้วก็เดินหน้าอย่างมีความสุขต่อไป เติมเต็มความสุขด้วยตัวเองค่ะ จนกว่าจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เหมือนเป็นโบนัสในชีวิต แต่ถ้าไม่มีโบนัส ฉันก็เติมเต็มตัวเองแล้วไงไม่ได้เดินตัวพร่องอยู่นะ
หรือแม้แต่วันนี้ถ้าเกิดเราเศร้า
อืม
นั่นคืออาการปกติ
อืม
เนี่ยใช่ไหมคะทุกคนก็เป็นทั้งนั้นแหละค่ะเวลาที่เราต้องแบบเลิกลาแยกย้ายกันจะรักกันไม่รักกันแค่ไหนแต่สุดท้ายมันก็เป็นแผลในใจอยู่ดี
ค่ะ อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือก็ใช้เวลาค่อยๆเยียวยาไปในที่สุดวันหนึ่งน้องก็จะพบว่าน้องตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกน้อยลงไปเรื่อยๆเข้านอนทุกคืนก็จะเจ็บน้อยลงไปเรื่อยๆตามเวลาที่มันผ่านไป
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นชีวิตทุกคนมันเป็นไปตามธรรมชาติแบบนี้เนาะมันเหมือนกันหมดทุกคนจริงๆนะคะเพียงแต่ว่าเราอย่าไปรู้สึกว่ามันคือปม
ค่ะ อืม
ปัญหาของเราบางทีเราเกิดจากเราเอาสิ่งที่เราเกิดขึ้นนั้นมาฝังไว้เป็นปมในใจตัวเองแล้วคิดจะแก้ปมตลอดเวลา
วันนี้หนูภูมิใจได้เลย หนูเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูแลตัวเองได้